โอเคครับวันนี้เราก็อยู่กับ map ที่มีชื่อว่า Slashing Simulator เห็นไหมอย่างที่เขาฟันกันอยู่ตรงนู้นน่ะ เป็น map เขาเรียกว่า map ฟาร์มเก็บเวลแล้วก็แข่งกันนะว่าใครจะ damage เยอะเวลเยอะอันเนี้ยเห็นว่าตังค์เยอะก็จะติดอันดับนู่นนี่นั่นด้วยก็แบบ map นี้เล่นไม่ยากทุกคนก็ แค่เอาเมาส์เหนือมือเราแตะหน้าจอ เห็นไหมมันก็จะมี damage ขึ้น สังเกตดูทางขวามือเห็นไหมมันจะมีตัวเลขขยับอยู่ตรงเนี้ยเห็นไหม ตรงเนี้ยมันคือ damage ของเรา แต่ข้างล่างเนี่ยคือการ rebirth ทำให้ damage เราเพิ่มขึ้นเห็นป่ะ เนี่ยข้างบนจะมี slash boost คือ damage ของเรา เรากดไป max เลยเห็นป่ะเป็น damage 32แล้วเราก็ได้เพชรด้วยก็เหมือนกับเราต้องฟาร์มเก็บเวลก่อน มันก็จะมีดาบขายให้เราด้วยแต่นี่มันจะสอนเราเล่นก่อนแล้วก็ต่อยเลยต่อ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 ยหรือถ้าเพื่อนขี้เกียจเพื่อนก็กด auto ตรงนี้ก็ได้เห็นไหมมันจะฟัน auto โจะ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 แต่ถ้ากระเป๋าเต็มก็ต้องไปซื้อกระเป๋า ไหมมันจะบอกให้เราไปซื้อกระเป๋าด้วย โจะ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  เอา auto ออกฟันเองจะเร็วกว่าเห็นไหมทุกคน ถ้าฟันเองจะเร็วกว่าเยอะเลย ตอนเนี้ยกระเป๋ามันเต็ม50แล้วเราต้องไปขายตรงนี้ พอขายได้แล้วเอ้ย ดูดีเขาแจกไข่มาฟรี ผมจะหลอกให้ซื้อของเยอะพันหนู โอเคเราจะไม่ซื้อเราจะเล่นแบบสาฟรี โอ้โห ดาบราคา300นี่50 บาท แล้วเราต้องเอาดาบที่มันตีเร็ว 0.3 ได้ดาบแล้วซื้อกระเป๋าด้วย แล้วเราจะซื้อเป็นกระเป๋าที่ถูกที่สุด เอาถูกที่สุดไม่มีตังค์ซื้อตอนนี้เราเลเวล2แล้วทุกคน มันบอกให้เราไปเอาไข่ตรงนั้นทุกคนดูดาบกูดิอันที่เดียวเอง โอเคเขาบอกให้เราไปจุ่มไข่ อารมณ์เหมือนกับ แบบใส่สัตว์เลี้ยงเขาเพิ่ม damage แล้วทุกคน เราได้หมาน้อยมา1ตัว โอเคตอนนี้เรา damage อยู่ที่อะไร มันจะบอกข้างล่าง33ใช่ป่ะ boost 32เนี่ย rebirth ได้ diamond แล้วก็ได้คอนด้วยตอนนี้ก็ฟันดอกอะ40 50โอเค พอเราใส่สัตว์เลี้ยงโอ้โหสัตว์เลี้ยงบวก damage 7เองบวก1ก็เลข7พอใส่เข้าไป damage เราก็เพิ่มขึ้น1ไปตอนนี้เราก็โหดขึ้นแล้วมันจะมีบอสให้เราฟันด้วยนะ บอกเลยว่าถ้ามีคนมาช่วยเดี๋ยวดูเราฟันนะเห็นไหมหมาน้อยเราจะออกไปช่วยตีด้วย นี่เราต้องกดคลิกรัวๆอย่างไง ทำให้เราเลเวลขึ้นไว แต่ถ้าเราตีบอสเนี่ยเราจะได้ตังค์เยอะแล้วก็จะเวลขึ้นเยอะด้วย เห็นไหม นี่เป็นไง เกมนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็มีเอฟเฟกต์สวยๆอลังการให้เรางงเล่นลายตา แต่เกมมันเสียงดังไปหรือเปล่าเนี่ย ถ้าเราปิดเสียงก็คงจะเงียบเงียบกริบเลยงั้นเดี๋ยวเราขอปิดที่โปรแกรมแล้วกัน โอเคลองฟันใหม่ เดี๋ยวเสียงดังไปกบเสียงเรา ทุกคนอยากได้ยินเสียงเกมดังๆอะ ไปชิปล็อกเลยกัน โอ้นี่ตัวอะไรเนี่ย อันนี้เป็นบอสอะไรก็ไม่รู้มีถ่ายท้าด้วย ตกใจหมดเลย เราฆ่าบอสตายแล้ว เห็นไหมเวลเรา up 3เลย แต่ถ้าทุกคนที่เกียจเดินไปก็กด sell ตรงนี้มันก็จะ warp ไป เอ้าทำไมไม่ warp วะ bug แน่เลย แต่น้ำหนักเราเกินต้องไปตรงนู้น วันนี้ตรงนี้เราเนี่ย boost เต็มเลยมากว่ามัน เต็มอ่ะ rebirth มันเต็ม เดี๋ยวก่อนมันบอกให้เราไปค่ายของ อันนู้นต้องเลเวล2มันมีตังค์500เฮ้ยนี่ไปดาบแจกฟรีด้วยเหรอ เฮ้ย มีดาบแจกเราฟรีด้วย ดาบน้องเบส100ได้ยังอ่ะ เอ้า มันบอกว่า อะไรอ่ะ มันบอกว่าเลเวลเราน้อยเลย เฮ้ยโอเค เฮ้ย อันนี้เรา rebirth ได้แล้วเหรอ ยังนี่หว่า อ๋อ มันจะมีเลขขึ้นบอกว่า rebirth เต็มแค่10เองเหรอ เองจำแต้ม rebirth สูงสุดแค่10เอง อ่ะ โอเค งั้นเรา ไปด่าน2กันดีกว่าทุกคน บอกเลยว่าเกมก็จะ ปลดล็อกไปด่าน2เสียตังค์500เห็นป่ะพอปลดมาแล้วเนี่ยมันก็จะมีให้เราอัปเกรดด้วย นี่ คือแอปแต้ม rebirth แต่ว่าต้องใช้เพชร100 speed player โอ้โหมี damage แรงขึ้นด้วย นู่นนี่นั่นสารพัดบอสก็จะแบบโหดยิ่งขึ้นนี่ เวลาเขาฟันอยู่อย่างนี้ใช่ป่ะ นี่คือเทคนิคนะเราต้องไปแจมเขา แล้วเราจะเวลขึ้นปึ๋งเลยจากเวล3แล้วก็จะเป็นเวล10ไม่ก็เวล20มาเลย แล้วก็เนียนตีเนียนไปก่อน จริงๆเราตีไม่เข้าหรอก เอา rebirth ก่อน เห็นตรงนี้เดียวเอง แล้วก็ตีไปงั้นแหละ เกาะเขาไง เกมนี้มันเป็นแนวเกาะอันนี้เขาเวลตั้ง46แต่เราเวล3เอง เราก็เลยตีไม่เข้า แต่เราก็ต้องเนียนไปก่อน ตอนนี้เรายังไก่อยู่ แต่พอมันตายเนี่ย เวลเราจะขึ้นแบบมหาศาล ทุกคนดูเลย ก่อนนะก่อน อัพก่อน ต้อง rebirth บ่อยๆ damage จะถึงจะขึ้น แล้วมันมีให้สุ่มสัตว์เลี้ยงน่ารักน่ารักด้วย นี่ เห็นปะเร็วขึ้นทั้งสี่แต่ขึ้นนิดเดียวเองนะ นี่ว้ามาขายของได้เลย ตอนนี้เราก็มี ตังค์ซื้อดาบแล้วเอ้ยมีขวานด้วยโอ้ขวาน20,000แล้วแต่นี่100,000เลยโอ้ยเราก็ซื้อได้ดีกว่า เอ้ยซื้อนี่ดีกว่าซื้อเลย นี่ได้ขวานมาแล้วสวยด้วย เห็นไหมแล้วเราก็จะถือขวานขวานมีเอฟเฟกต์ด้วย แต่ก็เลยเราซื้อกระเป๋าด้วย กระเป๋าอีกอ่ะ10,000เอาแบบตันเลยนะซื้อให้ตันไปเลยจะได้เอาเก็บสะสมได้ อันนี้อะไร damage เอาใส่ มันยังเอาไม่ได้อ่ะโอเคไปก่อนแล้วกันไม่ต้องไปสนใจ นี่เห็นไหมเราก็จะฟันแบบโหโคตรแรงโคตรโหดโคตร god คือแบบจะแบบเวอร์มากเวอร์วังอลังการนี่จะให้ขายของอย่างเดียวเลยแต่ก่อนผมมีตังค์ นี่เห็นไหมเราก็จะฟันบอสแบบ โหดขึ้น เดี๋ยว5แล้ว ก็เลยเราต้อง ไป ตีเนียนบอสไปก่อน ดูเขาจะมาช่วยเราตีหรือเปล่า วันนี้เราตีแทบไม่เข้าเลยเนี่ย ก็ถือว่าเขาอยู่ rebirth เรื่อยๆคือเกมนี้มันต้อง rebirth บ่อยๆอ่ะเพื่อให้แบบมี damage ก็เมื่อกี้เราซื้อของผิดที่เราต้องซื้อตรงนี้เปล่า โอ้ยนี่มันมีแบบขายแบบเฮ้ยดาบเลเซอร์ด้วยวู้ ดาบเลเซอร์100 Robux damage เป็นร้อยเลย โอ้ นะอุ้ยตัวอะไรตกใจเลย โอ้โคตรถึก นี่ไง นี่เขามีให้สุ่มสัตว์เลี้ยงอันนี้ด้วย เวลาสุ่ม มันก็จะดูว่าเราจะได้หลายอุ้ยเราได้แลได้ลิงน้อยลิงโจ อ่ะ เอาอีกสักตัวหนึ่งเอามาช่วยโจมตี เฮ้ยได้ไก่กุ๊กกุ๊ก มาตอนนี้เราก็มีสัตว์เลี้ยง3ตัว เราใส่เลย3ตัว damage 3โอ้โหน้อยมาก ไม่เป็นไร อย่างว่าเนี่ยเราต้องขยัน เวล13เลยเหรออันนี้อัปเกรดได้ยังไม่ได้ ป่ะเราต้องตีบอสเลยเพื่อให้มันเวลขึ้นไวๆ โห ตีไม่เข้าเลย พอเต็มเราก็ต้องไปขายทีเนี้ยเกมมันก็วนอยู่อย่างเงี้ย เห็นไหม เมื่อกี้บอสมันถึกไปเราต้องหาคนมาช่วยตี ไม่ไหวหรอกเฮ้ยไม่มีเพชรด้วย เราต้องฟาร์มเพชรทุกคนเพื่อให้แต้ม rebirth เราได้เยอะขึ้น ต้องเน้นแต้ม rebirth พอแต้มเต็ม นี่เห็นไหมตอนนี้ rebirth เราเต็มแค่10เอง เราได้ damage นิดเดียวแต่ถ้าเราแต้ม rebirth เยอะเดี๋ยวก่อน rebirth อันนี้ใช่ไหม100ตอนนี้ดูนะตอนนี้แต้ม rebirth เราเกิน10ได้เห็นป่ะ up 1อันได้เท่าไหร่ โอ้ up 1อันแต้ม rebirth ได้50เลยทุกคน พอกดเนี่ยได้เพชรด้วยได้ตังค์ด้วย เห็นป่ะ เราต้องรีบไปด่านต่อไปทุกคน พอเรา rebirth เนี่ยเห็นไหมเราก็จะตีแรงขึ้น แบบโคตรแรงโคตรโหด นะเกมนี้ก็ฟันอากาศฟันลมก็ได้นะฟันลมก็ได้แต้ม rebirth เห็นไหม up อีกแล้วเนี่ย ต้องขยัน rebirth บ่อยๆ level up สักทีสิจะไปฝั่งหมูสักที โอเค กว่าจะ level up โอเคเข้าเลยปลดล็อกไป พอเราปลดล็อกแล้วเนี่ยเห็นไหมทุกคนบอสมันก็จะโหดยิ่งขึ้นตรงเมื่อกี้ก็เลือดนี่นะนี่น่าจะเป็นล้านแล้วมั้งเนี่ย ก็เราสามารถผสมสัตว์เลี้ยงได้ตรงนี้สุ่มสัตว์เลี้ยง ซื้อดาบอย่างแรกเราต้องซื้อดาบ เห็นไหมแบบ Robux ก็จะแบบโหดยิ่งขึ้นโอ้โหฟันเร็วมากเลยนะ001เลยนะ เราจะมาดูที่ว่าดาบที่เราใครพิมพ์คุยอะไรกัน อ่ะ ดาบไปแล้วอุ้ย 0.7 0.3 เอาดาบ 80,000 ไปเลย มัน damage แรงไงกระเป๋าก็เฮ้ยกระเป๋าน่ารักกระเป๋าเป็นแสนไปเลยปะเฮ้ยมีนี้ด้วยอ่ะกระเป๋าเป็นแสนไปเลย ไปเราไม่ต้องกลัว แต้ม rebirth เอา ไปเลยตัน อันนี้คือว่าดาบสวยมากทุกคน มาฟันดอกอะโอ้ มืดแล้วทุกคน ดู มาลองดู ว่าเราติด ดูดิบอสอันนี้โอ้โหเลือดเป็นล้าน โอ้โห ฟันพวกเขา โอ เคไม่เป็นไรอัพต่อโอเคทุกคน เราก็ต้องเพ่งเล็งหา ต้นเพชรเข้าใจไหม เพชรของเพชรเอางี้เรามาแก้แค้นบอสตัวนี้ก่อน ที่เราฟันไม่เข้าโอ้ตอนนี้เราฟันเข้าแล้ว แต่เราก็ต้องเข้าใจไหมว่าเราต้องอัพนี่ตลอดเวลาอัพ rebirth ตลอดเวลา เป็นเกมเนี้ยแบบ rebirth นั่นเอง พอเราฆ่าบอสเนี่ยเราก็จะได้เพชรด้วยเข้าใจไหม คือแต้ม rebirth สำคัญทุกคน แต้ม rebirth สำคัญ เนี่ยมันจะได้เพชรด้วย แล้วเรายิ่งได้ rebirth เยอะก็ยิ่งเพชรเยอะ ดู โอ เค ตายที50แล้ว ปั๊บโอเคเนี่ยเราจะไปอัพเกรดแต้ม rebirth กันต่อ350เราจะไม่อัพ damage เอา rebirth ก่อนมาดูดีว่าเวลต่อไปเนี่ยใช้เท่าไหร่ 3,000 แล้ว โอเค ดู ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโหตอนนั้นมัน50ใช่ปะตอนนี้เท่าไหร่โอ้เกิน50แล้ว โจะโจะโจะ100แล้วโอ้ บอสตายได้เพชรด้วยนะดูได้เพชรเท่าไหร่ โอ้เพชรบวกตั้งฉ่ำชิปเลยของเต็มเลยโอ้เวล25 23แล้ว โอเค ตอนนี้แต้มเบิร์ด140ในเพชรที่50 เฮ้ยคนมาช่วยตี อ้าว โหเวล35เลยทุกคนเขาช่วยเราตี พอเข้าด่านวันนี้เราต้องซื้อของก่อนทุกคนจำไว้เพราะบอสพวกนี้เราสู้ไม่ได้แน่นอน พวกนี้เวล35เอานี่เราปลดไปได้เลยเนี่ย เอ้ามันก็จะมีดาบขายเห็นป่ะดาบก็จะแบบ ดาบก็จะอลังการยิ่งขึ้นเห็นไหมดาบก็300,000ซื้อไปเลย จริงๆเราไม่ต้องซื้อก็ได้นะเพราะว่าเราต้องเดินเข้าไปตรงนู้นอยู่แล้วไง เนี่ยเราต้องไปปลดล็อกเวล35ใช่ไหม เวล35โอเคเข้าไปเลย อ้าวเดี๋ยว เอ้าบั๊กก็นี่ ไม่ดิอ่ะ ต่อไปก็ต้องเป็นเวล50ไม่มีคนตีบอสอยู่ด้วย ตีเข้าไหมนะคนนะโอ้ เขายังตีไม่เข้าเลย โอ้ ตีกระดูกเข้าไหมโอ้เราตีกระดูกเข้า เราต้องซื้ออาวุธใหม่อะทุกคนพอเราเข้ามาด่านใหม่แล้วก็ต้องซื้ออาวุธใหม่ ดู มาว่าอาวุธมันก็จะสวยยิ่งขึ้น เราเมจมัน5ล้านแล้วเฮ้ยมีของนี่มีกระถาด้วย ความเร็ว 0.4 อันเนี้ย 2.25 2 ล้านซื้อเลย โอ้แบบ Robux ก็จะแบบสวยขึ้น เห็นไหมแบบ Robux มันก็จะสวยมากมันเป็นดาบด้วยแล้วก็แต่มันแพงไงทุกคนเข้าใจป่ะ ไม่แนะนำให้ซื้อนะถ้าทุกคนมีตังค์เหลือหรือว่าอยากทางรัฐก็ซื้อซะ เห็นไหมกระเป๋ามันก็จะแบบสวยยิ่งขึ้นกระเป๋า3 ล้านแล้วก็จุหนักขึ้น เราไปฟันเนี่ยเห็นไหมว่าเราจะฟันแรงมาก ฟันแรงจัดจ้าน บอสเนี่ยเราน่าจะสู้ไม่ได้เพราะว่ามันแบบเลือดเยอะเกินเลือดมันเท่าไหร่อะหน่วยร้อยพันล้าน10 ล้าน100 ล้านพันล้านใครจะไปฆ่าตายบ้าเลยก็ต้องเวล50นะทุกคน พวกนี้เราสู้ไหว อันนั้นมันเป็นพันล้านเลยมันน่าจะเราไม่น่าจะตีเข้า แต่ตอนเนี้ยเราตีบอสพวก โอ้ตัวนี้เราตีเข้าแล้วนะเราเห็นเราอยู่ที่ประมาณ1 ล้านได้แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปแก้แค้นบอสพวกนั้นกันทุกคนจริงๆมันก็มีโค้ดให้ใส่นะแต่เราไม่รู้ว่าโค้ดมันหมดอายุอะยัง มันก็เพลินๆดีนะ ดาบก็สวย เห็นป่ะโอ้โหเวลขึ้นมาแบบมหาศาลเลยทุกคน แป๊บเดียวจะ50แล้วแล้วดูได้เพชรเยอะด้วยโอเคทุกคน แค่นี้แหละโอเคนะบ๊ายบายจุ๊บๆสวัสดีครับ